แฟนของเราเนี่ยนอกใจเราไปนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็กลับมาโบยความผิดให้กับเราว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายมีผู้ชายอื่นจะทำยังไงดีคะคือจริงๆเรื่องนี้สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดให้ถือว่าเป็นลมเป็นอากาศเป็นออกซิเจนเลยก็ตามแต่ที่มันผ่านเข้ามาบนโลกใบนี้คุณต้องตามเกมเขาให้ทันหนึ่งครับทุกคำพูดของเขาพยายามครับแ a s l i g h t หรือพยายามทำให้คุณสงสัยในตัวเองครับ บวกกับเขาเนี่ยยัดเยียดความผิดให้กับคุณมันก็เป็นลูกไมต้ตื้นๆของคนเจ้าชู้คนหนึ่งครับนะครับที่เขาพยายามยัดเยียดความผิดให้กับคุณครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของเขาตรงนี้ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยและขอความกร,รุณานะครับอย่าไปโต้แย้งครับให้คุณใช้วิธีการเงียบครับเพราะเมื่อไร่ก็ตามแต่ที่คุณเงียบอีกฝ่ายจะสงสัยทำไมคุณไม่โต้แย้งเนี่ยหรือมันจะจริงทำไมคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่าที่ทิ้งคุณไปทําไมไม่ทําตัวไร้ค่าเหมือนเดิมทําไมไม่ไล่ล่าเหมือนเดิมอีกฝ่ายเกิดข้อสองสัยครับในตัวเองครับ4ครับกลับมาวิเคราะห์ปมชีวิตของอีกฝ่ายครับคือคนเราเนี่ยการเลือกคู่ชีวิตมันประกอบด้วย2ขา 1. ครับภาพลักษณ์กับ2ครับอารมณ์ครับเขาอวดคนได้ไหมสังคมเนี่ยอิจฉาเขาไหม สังคมเนี่ยให้การยอมรับเขาไหมอยู่กับคุณแล้วเนี่ยสงบไหมอยู่กับคุณแล้วอบอ,อุ่นไหมอยู่กับคุณแล้วเนี่ยตอบสนองบนเตียงได้ไหมคนมันจะเลือกสองขานี้สองขานี้มันต้องมาพร้อมกันนะ5ครับจองใช้เทคนิคครับสั่งรักครับคือการยิง Trust ครับมันคือการทําให้สมองเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างหงครับชอบครับเชื่อครับและเชื่อมและ6ครับ,ค,รบคุณกล้า ตัดครับความสัมพันธ์ครับนะครับเรื่องนี้นะครับไปทบทวนนะครับอยู่ในคอร์สสั่งรักและคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สจิวิวยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่990บบาทครับใครสนใจก็แคปเจอร์คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ไลน์แอดได้เลยครับ